สวัสดีครับ พบกับคันนี้นะครับ G310 GS นะครับ รถจดทะเบียนปี 2018 ตอนนี้วิ่งมาแล้ว 10,100 กว่ากิโลนะครับ นี่โอโด รถคันนี้สภาพเดิมๆเลยครับ ของแต่งที่เพิ่มมาก็คือกระเป๋าข้างนะครับพร้อมแหลก Hepco and Becker นะครับ สภาพสวยเลยครับ รถสวยสภาพดีจากร้าน KT Pro Silver Bike ครับ